รีวิว 1 วันกับเครื่องเล่น Jungle Adventure Park วอร์มเสียงของคุณมาให้ดีๆ เพราะว่างานนี้กรี๊ดทั้งงานเลยค่ะทุกคนที่นี่เลยบ้านถวายหางดงนะคะเป็นแหล่งรวมเครื่องเล่นที่เยอะที่สุดในเชียงใหม่เลยก็ว่าได้ค่ะนอกจากนี้ยังมีเป็นพวกร้านอาหารพูลวิลล่าคาเฟ่รับรองที่นี่ครบจบในที่เดียวเลย
ค่ะ นอก ก่อนเล่น
เครื่องเล่นก็มาเติมพลังกันที่ Jungle The Cafe Buffalo Island ค่ะทุกคนร้านอาหารริมแม่น้ำอย่างนี้เลยค่ะ บรรยากาศดีอาหารก็มีหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเหนือส้มตำมีสเต็กมีทุกอย่างเลยค่ะ นี่เป็นสามชั้นคั่วพริกเกลือแซ่บและนี่เลยค่ะยำส้มโออร่อยมากดูหน้าเพื่อนที่ฉันก่อนแซ่บกินหมดเลย นอกจากนี้ก็ยังเป็นพวกเค้กเบเกอรี่ขายแล้วก็มีของฝากด้วยนะใช่มาเซเดี๋ยวนะ
นะ
นี่มันพนักงานหรือเพื่อนเนี่ยนะคุณอ๋อเพื่อนที่ฉันเองค่ะเอาเสื้อมาใส่ส่วนของที่พักนั้นนะคะ
ใน
เราอยู่กันที่ Buffalo Cottage นะคะทุกคน ตัวนี้เป็นที่พักสำหรับ 2 ท่านนะคะ พร้อมอาหารเช้านี่สระว่ายน้ำก็คือใหญ่เบิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ มาเป็นครอบครัวคือแนะนำเลย นอกจากนี้ในโซนตู้เย็นนะคะก็ยังมีเครื่องดื่มแบบครบครัน ใครที่เหนื่อยล้าจากการเล่นเครื่องเล่นต้องมาพักที่นี่เลยนะ หรือว่าจะเป็นตัววิลเลจก็มีนะคะทุกคนสวยมาก คาเฟ่ที่นี่ก็มีนะคะ จะขายพวกเครื่องดื่มขนมเท่านั้นนะ แล้วก็มานั่งชิวๆแบบนี้ได้เลยค่ะ มาพร้อมละไปเล่นกันดีกว่า มาซื้อตั๋วกันที่นี่เลยค่ะ เครื่องเล่นนะคะ 150 บาทต่อหนึ่งเครื่องเล่นเนาะหรือว่าจะแบบเหมาๆก็ 199 บาทเท่านั้นเองจ้าทุกคนบอกเลยนะคะม่วนมากดิฉันกับเพื่อนขอเริ่มจากเครื่องเล่นเบาๆก่อนนะคะได้แก่โกคาร์ทค่ะเขาก็จะให้หมวกอาบน้ำมาสูบอย่างนี้นะคะทุกคนแล้วก็แง้นๆค่ะหลังจากนั้นก็สตาร์ทเลยมันเหมือนขับรถเลยทุกคนก็จะมีเป็นปุ่มเบรกแล้วก็เป็นปุ่มคันเร่งนะคะ ก็เป็นสาวเหนือเนาะขับตาตอนย้อนไม่กล้าดีแปลงไม่ใช่อะไรกลัวจ่ายค่าปรับนะคะต่อมาค่ะเป็นตัวนี้เป็นอะไรอะอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรนะ coaster cart นะคะทุกคนที่มันเล่นแบบเซลล์ๆอะอันนี้นะคะ ก็ใครอยากได้ความเร็วก็กดปุ่มแรงๆนะคะ แต่ดิฉันคือหุยสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ แล้วเขาก็มีจุดถ่ายรูปด้วย สามารถตกแต่งใส่สติกเกอร์วาดหัวจงหัวใจได้ค่ะ ไว้เป็นที่ระทึกนะคะหุยนะคะ ไม่ทันเอ็กท่าสักทีเลยค่ะ
Next station
Zipline บอกเลยค่ะ สถานีนี้นะคะ ทุกคนทำหน้าเครียดแล้วค่ะตอนจิ้มมันดูสนุกไงแต่พอตอนเล่นจริงมันสูงไงเด้อพี่สาวมันเสียวอยู่นะก็ทำไงใจดีสู้เสือค่ะยิ้มเข้าไว้ค่ะไม่น่ากลัวอย่างที่ท่านคิด
เพราะว่า อุ๊ย นะคะ
โอ้แค่ทางขึ้นก็น่ากลัวแล้วนะคะ ต้องปีนป่ายกว่าจะห้อยตัวลงมานี่คือแบบทำใจไม่ได้ แล้ว zipline อะแกมันมีสี่ที่คุณขาดิฉันต้องห้อยโหนอย่างนี้สี่ที่เลยนะคะ ตอนที่เพื่อนดิฉันนะคะร่วงลงมาตอนที่เล่นเสร็จแล้วก็หน้าตาเหมือนจะร้องไห้กันทุกคนนะคะ ได้หุยคือมันขาอ่อนจนไม่มีแรงแล้วอะยังไง แต่ก็สนุกเด้อว่าไม่ได้เห็นวิวทิวทัศน์เลย หลังจากนั้นก็ต่อด้วย surfboard เบาๆค่ะอันนี้เบาแล้วใช่ไหมคะทุกคนน้ำมันเย็นมากเวอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านอนแบบนี้ก็เล่นได้ หรือว่าจะเป็นแบบท่า advance แบบยืนแบบนี้ไปเลยนะคะ แต่ก็เต้าอยู่ดีค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่พักที่มีเครื่องเล่น joy ๆม่วนๆแบบนี้นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะที่ Jungle Adventure Park บ้านถวายหางดงค่ะทุกคน รับรองว่า 1 วันก็เล่นไม่หมดค่ะ เพราะอะไร เพราะเจ้าตัว zipline ก็ทำเราเหนื่อยไปแล้วค่ะ ใครที่ต้องการชีวิตแบบมันๆแบบโอ้ชีวิตมันน่าเบื่อจังเลยมาที่นี่เลยทุกคนเพราะบอกเลยว่าไม่เบื่อเลยค่ะ คุณสามารถเดินได้ทั้งวัน นอกจากนี้มีplayground สำหรับน้องๆ หรือว่าบังคับเรือแล่นก็มีนะคะเขามีโปรโมชั่นสำหรับวันหยุดด้วยนะคะ
ตอนนี้
รีบมาเลยค่ะพาน้องๆหนูๆโดยครอบครัวมาเลยทุกคน